สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกับพระเครื่องพระลึกลับทั่วไทยกันเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่ 81 นะคะ EP ที่ 81 นะคะ รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการละ 300 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆค่ะช่องทางการติดต่อนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เบอร์โทร 0650411868 นะคะ <coughs> หรือว่า ID Line WASAN1868 นะคะ พี่ๆค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 81 นะคะ EP ที่ 81 นะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะคะ พี่ๆค่ะ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 นะคะ <coughs> รายการที่ 1 นะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 1 หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะคะ พี่ๆ มาพร้อมกล่องเลยนะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่ 1 นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 1 นะ ต่อกันที่รายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ 9 ใบนะคะ พี่ๆค่ะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่ 2 นะคะ พี่ๆ <coughs> รายการที่ 2 นะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย รายการที่ 2 นะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ <coughs> ต่อกันที่รายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 <coughs> รายการที่ 3 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 3 นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ มีรูปถ่ายมาพร้อมเลยนะคะพี่ๆ <coughs> รูปถ่ายหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ 3 นะคะ พี่ๆคะรายการที่ 3 นะ ต่อกันที่รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 4 พระพุทธชินราชนะคะ <coughs> รายการที่ 4 นะคะ ต่อกันที่รายการที่5นะคะ รายการที่5พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่5พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ มาพร้อมรูปถ่ายเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมรูปถ่ายเลยนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่5นะคะ ต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6พระสมเด็จปกโพเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ รายการที่6นะคะ เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะ <coughs> ต่อกันที่รายการที่7นะคะ รายการที่7เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ แบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาพร้อมแบบนี้เลยนะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่7นะคะพี่ๆ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่7นะคะ ต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8พระพุทธชินราชนะคะ รายการที่8พระพุทธชินราชนะคะ เดี๋ยวน้องลองซูมนะคะพี่ๆ รายการที่8นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ต่อกันที่รายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นสิงห์นะคะ สิงห์แกะนะคะพี่ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะ น้องไม่ทราบที่นะ เป็นสิงห์นะคะ รายการที่9นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่9นะคะ ต่อกันที่รายการที่10นะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่10หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่10นะ รายการที่10นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ แอดไลน์หาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ ID Line WASAN 1868นะคะ ต่อกันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11พระสมเด็จปกโพนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะคะ รายการที่11นะคะ ต่อกันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ๆรายการที่12พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่12นะคะ มาพร้อมรูปถ่ายเหมือนกันเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมรูปถ่ายเลยนะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่12นะคะ ต่อกันที่รายการที่13นะคะ รายการที่13พระ นาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆ รายการที่13นะคะ ต่อกันที่รายการที่14นะคะ รายการที่14เหรียญหลวงพ่อโตนะคะวัดพนัญเชิงนะคะ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขาสวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ รายการที่14นะคะ ต่อกันที่รายการที่15นะคะ ไอ้งั่งตาแดงนะคะพี่ๆค่ะไอ้งั่งตาแดงนะ รายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่รายการที่16นะคะ รายการที่16พระสมเด็จนะคะ รายการที่16พระสมเด็จนะคะ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะน้องไม่ทราบที่นะ รายการที่16นะคะ ต่อกันที่รายการที่17นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่17นะคะพี่ๆค่ะรายการที่17นะคะ รายการละ300บาทเหมือนเดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะรายการละ300บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ มีค่าจัดส่ง50บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้องค์นี้รายการที่17นะคะพี่ๆรายการที่17นะ ต่อกันที่รายการที่18นะคะเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่18นะคะด้านหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะคะ ต่อกันที่รายการที่19นะคะ หลวงพ่อปานขี่เสือนะคะ รายการที่19หลวงพ่อปานขี่เสือนะคะ ต่อกันที่รายการที่20นะคะเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่20นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆข้างหลังแบบนี้เลยนะ ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ข้างหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่20นะคะ ต่อกันที่รายการที่21นะคะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่21พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่รายการที่22นะคะรายการที่22เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะพี่ๆรายการที่22นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่22นะคะ ต่อกันที่รายการที่23นะคะ รายการที่23เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ปี2460นะคะพี่ๆค่ะปี2460นะ รายการที่23นะคะ ต่อกันที่รายการที่24นะคะ รายการที่24เป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆค่ะเบี้ยแก้แต่น้องไม่ทราบที่นะคะ น้องไม่ทราบที่จริงๆนะรายการที่24นะคะ ต่อกันที่รายการที่25นะคะรายการที่25ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะวัดชนแดนนะคะเดี๋ยวน้องขออนุญาตขยายภาพแป๊บนึง ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่25นะคะพี่ๆรายการที่25นะ ต่อกันที่รายการที่26นะคะรายการที่26รายการที่26ตะกรุดหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่26เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆค่ะ ตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่26นะคะพี่ๆค่ะรายการที่26นะ รายการที่26นะคะพี่ๆ รายการที่26นะคะ ต่อกันที่รายการที่27นะคะรายการที่27หลวงปู่ ขออภัยนะคะขออภัยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงปู่สุขเนื้อชินนะคะพี่ๆหลวงปู่สุขเนื้อชินนะคะ รายการที่27นะคะ ต่อกันที่รายการที่28นะคะรายการที่28หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ รายการที่28นะคะพี่ๆขารายการที่28นะคะ ต่อกันที่รายการที่29นะคะรายการที่29พระกิ่งปวเรศนะคะรัชกาลที่5นะคะ พระกิ่งปวเรศรัชกาลที่5นะคะ แต่น้องลองเขย่าแล้วนะคะพี่ๆค่ะไม่มีกิ่งไม่มีเสียงกิ่งนะคะ รายการที่29นะคะ ต่อกันที่รายการที่30นะคะรายการที่30พระหูยาเนื้อชินนะคะ พระหูยาเนื้อชินนะคะพี่ๆค่ะ ใส่กรอบกันน้ำมาสวยๆเลยนะพระหูยาเนื้อชินนะคะรายการที่30นะคะพี่ๆรายการที่30นะคะ ต่อกันที่รายการที่31นะคะรายการที่31รายการที่31พระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะคะ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ สมเด็จหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขา รายการที่31นะคะ ต่อกันที่รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นรูปหล่อนะคะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขา รูปหล่อไม่ทราบที่นะคะรายการที่32นะคะ ต่อกันที่รายการที่33นะคะ พระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลาน รายการที่33พระจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขา สวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะ ต่อกันที่รายการที่34นะคะ รายการที่34รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ รายการที่34รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขา รายการที่34นะคะ ต่อกันที่รายการที่35นะคะ รายการที่35นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะรายการที่35นะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ๆ รายการที่35นะคะ ต่อกันที่รายการที่36นะคะรายการที่36รายการที่36นะคะ พระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพร้อมลูกแก้วเลยนะคะพี่ๆขา สวยๆเลยนะองค์นี้สวยๆเลยนะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบมาสวยงามเลยนะคะ พระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่36นะคะพี่ๆขารายการที่36นะ ต่อกันที่รายการที่37นะคะรายการที่37เหรียญหลวงปู่สุขนะคะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่37นะคะพี่ๆขารายการที่37นะ ต่อกันที่รายการที่38นะคะ รายการที่38ตะกรุด หลวงพ่อพิษนะคะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษนะคะพี่ๆขารายการที่38นะ ต่อกันที่รายการที่39นะคะรายการที่39เป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆขาตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะ รายการที่39นะคะ ต่อกันที่รายการที่40นะคะ รายการที่40เป็นตะกรุดนะคะแต่น้องไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาเป็นตะกรุดนะคะ น้องไม่ทราบที่นะ อีรายการที่40นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์น้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ID Line WASAN1868 นะคะพี่ๆขา ต่อกันที่รายการที่41นะคะรายการที่41พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะรายการที่41นะคะ เลี่ยมกรอบมาสวยๆเลยนะพี่ๆรายการที่41นะคะ ต่อกันที่รายการที่42นะคะ รายการที่42พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะรายการที่42นะ รายการที่42นะคะ น้องไปแบบเร็วๆเลยนะพี่ๆต่อไป EP ต่อไปรายการที่43นะคะรายการที่43รายการที่43พระเนื้อผงหลวงปู่บุญนะคะ พระเนื้อผงหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆรายการที่43นะคะ ต่อกันที่รายการที่44นะคะรายการที่44เป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านนะคะออกวัดพระโคะนะคะ ออกวัดพระโคะนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะรายการที่44นะคะ เลี่ยมกรอบใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ต่อกันที่รายการที่45นะคะ รายการที่45รายการที่45เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่45เป็นสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่45นะ รายการที่45นะคะ ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาข้างหลังแบบนี้เลยนะ รายการที่45นะคะ ต่อกันที่รายการที่46นะคะ รายการที่46พระหูยานนะคะ พระหูยานเนื้อชินนะคะ พระหูยานลพบุรีนะคะพี่ๆพระหูยาน ลพบุรีนะคะ เนื้อชินนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบมาสวยๆเลยนะพี่ๆ รายการที่46นะคะ ต่อกันที่รายการที่47นะคะ รายการที่47หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ พิมพ์ขี่นกนะคะ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี่นกนะคะพี่ๆขา รายการที่47นะ ต่อกันที่รายการที่48นะคะ รายการที่48เป็นพระรอดนะคะ พระรอดนะคะพี่ๆขา รายการที่48นะคะ พระรอดนะคะ ต่อกันที่รายการที่49นะคะ รายการที่49พระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะ รายการที่49นะคะ รายการที่49นะคะ ต่อกันที่รายการที่50นะคะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆขารายการที่50รายการสุดท้ายนะคะ เป็นตะกรุดนะคะพี่ๆขาเป็นตะกรุดนะ ตะกรุดแต่น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาน้องไม่ทราบที่นะ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสเลยนะคะ ขออภัยในความกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ รายการที่50นะคะพี่ๆขาเป็นตะกรุดนะคะ น้องไม่ทราบที่นะ วันนี้มีทั้งหมด 50 รายการนะคะ พี่ๆค่ะมีทั้งหมด 50 รายการนะคะ รายการละ 300 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ๆค่ะรายการละ 300 บาทนะ EP นี้เป็น EP ที่ 81 นะคะ EP ที่ 81 นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ID Line WASAN1868 นะคะ หรือว่าโทร 0650411868 นะคะ พี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ